การแผ่เมตตาเอ่อเป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆเลยนะครับ หลายคนก็อาจจะทำเป็นประจำหลังสวดมนต์หรือว่าก่อนนอน
ใช่ค่ะ ภาพในหัวเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบอ่อนโยน นุ่มนวล
ใช่ครับ แต่ว่าจากข้อมูลที่เราได้มาเพื่อจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยครับ คือภายใต้ความอ่อนโยนนั้นน่ะแท้จริงแล้วมันคือการฝึกพลังจิตที่มีระเบียบแบบแผนแล้วก็แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลย จากการแผ่เมตตาที่เป็นเหมือนคำอวยพร ไปสู่การแผ่เมตตาที่เป็นการปฏิบัติ เพื่อสร้างแล้วก็ปรับจูนสภาวะของจิตใจเราอย่างจริงจัง ซึ่งข้อมูลตามแนวทางพุทธวจนะที่เราจะคุยกันเนี่ย มีขั้นตอนแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนมาก เหมือนเป็นแผนผังการฝึกเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจแผนผังนี้กันเลยดีกว่าว่าความอ่อนโยนที่ว่าเนี่ยมันซ่อนความแข็งแกร่งอะไรไว้บ้าง แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง คือจุดแรกที่ผมเห็นแล้วต้องหยุดคิดเลยก็คือ การแผ่เมตตาตามแนวทางนี้ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำก็ทำได้เลย
อือหือ
แต่มันมีเงื่อนไขเบื้องต้นที่ต้องทำให้ผ่านก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่แตกต่างและสำคัญมาก ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า ก่อนจะเริ่มเจริญเมตตา ผู้ปฏิบัติควรจะผ่านการสวดบทปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ทำสมาธิแบบอานาปานสติ จนจิตมีสมาธิแล้วก็ตั้งมั่นแล้ว เสียก่อน
ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ โดยเฉพาะบทปฏิจจสมุปบาท ซึ่งก็คือการทบทวนถึงหลักการที่ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างมีเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันไปใช่ไหมครับ ทำไมทำไมการปรับมุมมองต่อโลกแบบนี้ถึงต้องมาก่อนล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ การทบทวนปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเปรียบเหมือนการปรับทิฏฐิหรือความเห็นให้ตรงก่อนลงมือปฏิบัติ คือเป็นการตระหนักว่าทุกสุขที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็ผู้อื่น ล้วนมาจากเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ
อ๋อ
มันจะช่วยลดความรู้สึกยึดมั่นในตัวตน ลดการมองว่าฉันเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการแผ่ความเมตตาออกไปอย่างไม่มีขอบเขตในขั้นต่อไปค่ะ
เหมือนเป็นการปรับจูนคลื่นความคิดให้ถูกต้องก่อน จากนั้นจึงเข้าสู่การทำสมาธิแบบอานาปานสติ เพื่อทำให้จิตนิ่ง แต่เอ่อสำหรับคนทั่วไปที่ชีวิตวุ่นวายอาจจะรู้สึกว่านี่เป็น hurdle ที่สูงไปหรือเปล่าครับ จะข้ามขั้นไปแผ่เมตตาเลยไม่ได้หรอกครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าอาจจะดูเหมือนเป็นขั้นตอนที่เยอะ แต่ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าจิตของเราเปรียบเสมือนภาชนะ การทำอานาปานสติก็คือการล้างภาชนะนั้นให้สะอาด แล้วก็ทำให้มันตั้งนิ่งไม่โคลงเคลง
ครับ
ถ้าเราเทน้ำเมตตาอันบริสุทธิ์ลงไปในภาชนะที่ยังขุ่นมัว แล้วก็สั่นไหวอยู่ตลอดเวลา น้ำนั้นก็ย่อมขุ่นมัวตามไปด้วยใช่ไหมคะ การแผ่เมตตาจากจิตที่ฟุ้งซ่าน จึงอาจจะมีกำลังไม่เต็มที่ เป็นแค่ความคิดผิวเผิน แต่ถ้าออกมาจากจิตที่สงบนิ่ง มันจะทรงพลังแล้วก็ออกมาจากสภาวะใจที่แท้จริง
โอเคครับ เข้าใจภาพเลย พอเราเตรียมภาชนะ คือจิตใจของเราจนสะอาดและนิ่งแล้วคำถามต่อมาก็คือ น้ำบริสุทธิ์ที่เราจะเทลงไปนั้น หน้าตามันเป็นยังไงครับ ในข้อมูลระบุถึงตัวบทเจริญเมตตาไว้อย่างเจาะจงเลย มีคำสำคัญที่น่าสนใจอยู่ สี่คำ
บทเจริญเมตตาจะเริ่มต้นด้วยการตั้งเจตนาว่าจะไม่มีเวรหรืออเวร ไม่มีพยาบาท หรืออัพยาปัจฉา แล้วก็ไม่เบียดเบียน หรืออนีคา จากนั้นจึงปิดท้ายด้วยการส่งความปรารถนาดีว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวงเป็นสุข หรือสุขี
โห โครงสร้างน่าสนใจมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การพูดว่าขอให้ทุกคนมีความสุขลอยๆ แต่เริ่มจากการจัดการกับด้านลบในใจเราก่อน เหมือนการถอนวัชพืชก่อนถึงจะปลูกดอกไม้ใช่ไหมครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ มันคือกระบวนการจิตสุขอนามัย หรือ mental hygiene อย่างเป็นระบบเลย สามคำแรกคือการชำระล้างกิเลสที่หยาบที่สุด ที่คอยขวางกั้นความเมตตา ก็คือความโกรธ ความอาฆาต แล้วก็ความคิดที่จะเบียดเบียน พอเราเคลียร์พื้นที่ในใจให้สะอาดแล้ว การเติมความปรารถนาดีที่แท้จริง หรือสุขีเข้าไป มันถึงจะเต็มเปี่ยมแล้วก็บริสุทธิ์
แล้วประเด็นเรื่องการระบุทิศทางเนี่ย ผมว่ามันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ จากแค่ความรู้สึกดีๆ ลอยๆ กลายเป็นเหมือนการฝึกสมาธิแบบมีเป้าหมายที่จับต้องได้ สู่ทิศที่ หนึ่ง ทิศที่ สอง สู่ทิศเบื้องบน และทิศเบื้องล่าง มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ กับการต้องทำให้ครอบคลุมทุกทิศแบบเนี้ย
สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ นี่คือการฝึกปฏิบัติที่เรียกว่า อัปปมัญญา แปลตรงตัวว่า ไม่มีประมาณหรือไม่มีขีดจำกัดค่ะ การระบุทิศทางให้ครอบคลุมทั้งหมด ไม่ใช่แค่สี่ทิศหลัก แต่รวมถึงทิศเฉียง ทิศเบื้องบน แล้วก็เบื้องล่าง เป็นการฝึกจิตให้ทลายกำแพงของความลำเอียงโดยสิ้นเชิง
หมายถึง กำแพงระหว่างคนที่เรารัก กับคนที่เราเฉยๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เราไม่ชอบอย่างนั้นนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ โดยธรรมชาติแล้วเมตตาของเรามักจะมีขอบเขต มันจะไหลไปหาครอบครัว เพื่อน หรือคนที่ดีกับเราได้ง่าย แต่จะติดขัดเมื่อต้องส่งไปให้ศัตรูหรือคนที่เราไม่ชอบหน้า การฝึกแผ่ไปทุกทิศอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน คือการบังคับให้จิตของเราต้องก้าวข้ามความลำเอียงนี้ไปให้ได้ มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อส่วนที่อ่อนแอที่สุดให้แข็งแรงขึ้นมาเท่ากับส่วนอื่น
โอ้โห การแผ่เมตตาแบบไม่เลือกที่รักมักที่ชังนี่ พูดง่ายแต่ทำยากสุดๆเลยนะครับ เหมือนบังคับให้เราต้องกดไลค์ให้กับโพสต์ของคนที่เราไม่ชอบในโซเชียลมีเดีย แต่ต้องทำให้ได้จากใจจริง แล้วเราจะเอากำลังจากไหนมาทำเรื่องที่ฝืนความรู้สึกขนาดนี้ได้ล่ะครับ
คำถามนั้นนำเรามาสู่อุปมาที่ทรงพลังที่สุดในข้อมูลนี้เลยค่ะ เรื่องบุคคลผู้เป่าสังผู้มีกำลัง ข้อมูลเปรียบเทียบว่าเสียงสังสามารถแผ่ไปได้ทั่วทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด การเจริญเมตตาที่ทำมาดีแล้วก็แผ่ไปได้โดยไม่ยากฉันนั้น
ภาพนี้ชัดเจนมากครับ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันอาจทำให้บางคนรู้สึกท้อได้ไหมครับว่า ถ้าจิตเรายังไม่มีกำลังขนาดนั้น การแผ่เมตตาของเราก็คงไม่มีความหมาย เป็นแค่เสียงกระซิบเบาๆ ไม่ใช่เสียงสั่งที่ดังกังวาน
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ แต่เราต้องมองว่าอุปมานี้กำลังชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของจิตที่ฝึกแล้ว ไม่ได้บอกว่าเราต้องมีกำลังขนาดนั้นตั้งแต่เริ่มต้น กำลังที่ว่านี้ไม่ได้มีมาเองนะคะ แต่เป็นผลผลิตโดยตรงจากการฝึกฝนที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อ
ทั้งการทำอานาปานสติ การชำระจิตใจด้วยหลักอเวรอพยาปัชชา อันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการสร้างกำลังให้กับจิตค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนนักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อมทุกวันเพื่อสร้างกำลังปอด ไม่ใช่ว่าต้องมีปอดเหล็กก่อนถึงจะเริ่มวิ่งได้ แต่การวิ่งนั่นแหละที่สร้างปอดเหล็กขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ และเมื่อจิตมีกำลังแล้ว การแผ่เมตตาออกไปก็จะกลายเป็นธรรมชาติของจิตดวงนั้น มันจะกว้างไกล ไร้ขีดจำกัด ไม่มีอะไรขวางกั้นได้ เหมือนเสียงสังที่เมื่อถูกเป่าออกมาแล้ว มันก็กระจายไปในอากาศเองโดยไม่เลือกว่าจะไปกระทบหูใคร จะเป็นคนดี คนชั่ว คนรวย คนจน เสียงมันไปของมันเองอย่างนั้น นี่แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัตินี้ไม่ใช่เรื่องโลกสวยที่อ่อนแอ แต่คือการสร้างพลังทางจิตที่แข็งแกร่ง และมีคุณภาพสูงมาก
สุดยอดเลยครับ พอเราสร้างพลังจิตที่แข็งแกร่งและไร้ขีดจำกัดแบบนี้ได้แล้ว ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมคืออะไรบ้างครับ ในข้อมูลลิสต์อานิสงส์ สิบเอ็ด ประการไว้ ซึ่งบางข้อก็ดูน่าทึ่งจนเกือบจะเหลือเชื่อเลยทีเดียว เรามาเจาะลึกบางข้อที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ จุดประสงค์หลักของการฝึกนี้คือการทำให้จิตเป็นวิมุตติ หรือความหลุดพ้นเบื้องต้นจากกิเลสหยาบๆ และเป็นการสร้างฐานของจิตให้เป็นพรหม ซึ่งก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวัน อย่างอานิสงส์ สิบเอ็ด ประการที่ว่าค่ะ
ผมขอเริ่มจากข้อที่ดูจับต้องได้ที่สุดก่อนเลย ข้อ หนึ่ง สอง สาม หลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย ในยุคที่หลายคนมีปัญหาเรื่องการนอน ความเครียดข้อนี้ดูเป็นประโยชน์ที่น่าสนใจมาก
ชัดเจนมากค่ะ เมื่อจิตของเราปราศจากความอาฆาตพยาบาท ความคิดเบียดเบียน ซึ่งเป็นพลังงานลบที่ร้อนรุ่ม พอถึงเวลานอน จิตจึงสงบเย็นลงได้ง่ายนำไปสู่การหลับลึกที่มีคุณภาพ พอตื่นขึ้นมาก็ย่อมสดชื่นแจ่มใส เพราะไม่มีเรื่องค้างใจที่เป็นพิษเก็บไว้ มันคือการปรับปรุงคุณภาพชีวิตจากภายในสู่ภายนอกโดยตรงเลยค่ะ
แล้วข้อที่ว่าเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายล่ะครับ อันนี้พอจะเข้าใจได้ว่า คนมีจิตใจดี คนอื่นก็ย่อมอยากเข้าใกล้ แต่หลักการทำงานของมันจริง ๆ คืออะไรครับ
มันทำงานผ่านสิ่งที่แผ่ออกไปจากตัวเราค่ะ คนที่มีเมตตาเป็นพื้นฐานของจิตใจเนี่ย สีหน้า แววตา น้ำเสียง แล้วก็ภาษากายโดยรวม จะสื่อถึงความเป็นมิตรและความปรารถนาดีออกมาโดยไม่รู้ตัว คนอื่นสามารถสัมผัสถึงคลื่นความถี่ที่เป็นบวกนี้ได้ แล้วก็จะรู้สึกปลอดภัย อยากไว้วางใจ อยากเข้าหา
อืม
เต็มไปด้วยความโกรธเกลียด ต่อให้พยายามยิ้ม แต่รังสีของความเป็นศัตรูก็ยังแผ่ออกมาได้อยู่ดี
มาถึงข้อที่ผมว่าท้าทายความเข้าใจมากที่สุดครับ ข้อ เจ็ด ไฟยาพิษหรือสัตรา ไม่กล้ำกลาย อันนี้เราควรจะตีความยังไงดีครับ มันฟังดูเหมือนเป็นพลังวิเศษเลย
ข้อนี้สามารถมองได้หลายมิติซ้อนกันค่ะ มิติแรกในเชิงของอานุภาพแห่งจิตที่ทรงพลังด้วยเมตตา ก็อาจเป็นเกราะป้องกันภัยที่มองไม่เห็นได้จริงๆตามความเชื่อ แต่ในมิติที่จับต้องได้ทางจิตวิทยาและเหตุผลก็สำคัญไม่แพ้กัน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น คนที่มีจิตเมตตาเป็นพื้นฐาน ย่อมมีสติที่ตั้งมั่นแล้วก็เยือกเย็น เมื่อเผชิญสถานการณ์คับขัน ก็มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจได้ดีกว่า ไม่ตื่นตระหนกจนทำพลาด โอกาสรอดจากอุบัติเหตุก็สูงขึ้นค่ะ
อ๋อ แล้วการไม่สร้างศัตรูก็คงมีส่วนด้วยใช่ไหมครับ
คนที่มีเมตตาโดยธรรมชาติย่อมไม่ไปสร้างเรื่องเบียดเบียนใคร โอกาสที่จะถูกทำร้ายด้วยอาวุธจากความขัดแย้งส่วนตัวก็น้อยลงไปโดยปริยาย จะเห็นว่ามันมีทั้งแง่มุมของพลังจิต แล้วก็แง่ของเหตุผลในโลกความเป็นจริงที่ทำงานสอดประสานกันอยู่
ครับ และข้อสุดท้ายที่เหมือนเป็นหลักประกันสูงสุดของการปฏิบัติเลย ข้อ สิบเอ็ด เมื่อยังไม่แทงตลอดธรรมอันยิ่ง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก อันนี้คือการการันตีผลลัพธ์ในภพหน้าเลยใช่ไหมครับ
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เป็นเหมือนการบอกว่าการฝึกฝนทั้งหมดนี้ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน หากในชาตินี้ยังปฏิบัติได้ไม่ถึงขั้นสูงสุดคือการบรรลุอรหันต์ แต่ด้วยคุณภาพของจิตที่ถูกยกระดับให้เป็นพรหมจากการเจริญเมตตาอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เมื่อถึงเวลาลาจากโลกนี้ไป ก็จะถูกดึงดูดให้ไปสู่ภพภูมิที่สูงส่ง และมีความสุขสอดคล้องกับคุณภาพจิตของตนเอง นั่นก็คือพรหมโลก ถือเป็นผลที่สมเหตุสมผลตามการกระทำโดยตรงเลย
ฟังทั้งหมดแล้ว สิ่งที่เราได้เห็นวันนี้คือการเปลี่ยนมุมมองต่อการแผ่เมตตาไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จากเดิมที่อาจมองเป็นแค่การอธิษฐานเบาๆ กลายมาเป็นการฝึกฝนทางจิตที่ต้องใช้ทั้งกำลัง และเทคนิคอย่างจริงจัง มันคือกระบวนการวิศวกรรมทางจิต เพื่อสร้างสภาวะใจที่แข็งแกร่งและไร้ขอบเขต ไม่ใช่แค่การส่งความปรารถนาดีลอยๆ
สรุปได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากผู้ปรารถนาหรือ wisher ไปเป็นผู้สร้างหรือ creator สภาวะทางจิตที่ดีด้วยตนเอง
มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
มีค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เปรียบเทียบจิตของผู้ปฏิบัติเหมือนผู้เป่าสัง ที่เสียงเดินทางออกไปโดยไม่เลือกที่หมาย ข้อคิดที่น่าเก็บไปไตร่ตรองต่อก็คือ ในทุกขณะของชีวิต เราทุกคนต่างก็เป็นผู้เป่าสังกันอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
อืม
สภาวะจิตของเราไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความยินดี ความเศร้า หรือความเมตตา มันไม่ได้อยู่แค่ข้างในตัวเรา แต่มันกำลังแพร่กระจายเป็นคลื่นพลังงานออกไปสู่โลกรอบตัวอยู่ตลอดเวลา และมีผลกระทบต่อผู้คนและสิ่งต่างๆ เหมือนกับเสียงของสังนั่นแหละค่ะ คำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะแผ่พลังงานออกไปหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าในวันนี้เราเลือกที่จะเป่าสังด้วยลมหายใจแบบไหนออกไปสู่โลกใบนี้นั่นเองค่ะ